ทำ CIP ระบบ membrane RO ครับ ตอนนี้วนเคมีอยู่โซดาไฟวนไปแล้วครับ ใช้ปั๊ม CIP ตัวเล็กครับ แสดงว่าถ้า flow ตัวน้ำทิ้งนี้ต่ำแสดงว่า membrane มันเริ่มมันตันมากแล้วครับเนี่ยไม่ได้ทำ CIP นานแล้ว ไม่มีไส้กรองครับรอไส้กรอง เดี๋ยววัดค่าน้ำครับ เดี๋ยววัดค่าน้ำตอนนี้วนเคมีวัดค่าน้ำให้ได้เจ็ดครับ อันนี้กดเกลือครับ อยู่ค่าที่ สองกับสามครับ กระดาษลิมัส ค่าโซดาไฟค่าที่สิบเอ็ด สิบสองครับโซดาไฟเสร็จไปแล้วเหลือ กดเกลือ จะไปเปิดโรงน้ำที่บ้าน พอได้ไหมครับโรงน้ำดื่ม วนเคมีสัก อย่างละสามสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวค่อยมาล้างเคมีทิ้งแล้ววัดค่าน้ำให้ได้เจ็ด